ความรักนับเป็นสิ่งที่ประหลาดพิสดารมากที่สุดในโลก มันยิ่งเผชิญอุปสรรคอันยากแค้นมากมายเพียงไร ดอกผลที่ผลิออกก็ยิ่งหอมหวานยืนนานเพียงนั้น แหม วันนี้มาแนวโรแมนติก หากคุณผู้ชมเป็นแฟนหนังสือกำลังภายใน หรือนิยายอภินิหารจากแผ่นดินจีน ผมเชื่อว่าต้องคุ้นเคยกับชื่อโกเล้งเป็นอย่างดีครับ นักเขียนเจ้าของเรื่องราวจอมยุทธหลายเล่มดัง รวมไปถึงขอบฟ้าจันทราดาบ ที่บทประพันธ์ของเขาได้ถูกนำมาใช้เรียบเรียง และนำเสนอในรูปแบบของเกม Action MMORPG ในชื่อ Moonlight's Blade จากทีม Tencent ที่ใช้เวลาพัฒนากันอยู่ สี่ ปีเต็ม และเพิ่งจะเปิด Close Beta ฉบับภาษาไทยกันไปไม่นาน แต่สารภาพกันตามตรงว่าผมเล่นไม่ทัน ฉะนั้นในระหว่างที่รอไทย Open Beta ผมมาขอวอร์มมือเตรียมความพร้อมในเซิร์ฟไต้หวันไปพลางก่อนละกัน และเราไปเริ่มกันที่ตัวละครทั้ง หก สายอาชีพหลักครับ ไล่ตั้งแต่กระบี่ จุดเด่นของเขาคือความแรงตีหนัก แต่เนื่องจาก skill จะใช้ต่อสู้ระยะประชิด การควบคุมตัวนี้จึงต้องเน้นการแหกวงในฝ่าวงล้อมเข้าถึงตัวเป้าหมายให้ดี และตัวที่สองคือสายอาชีพร่ม ร่มเอามาเป็นอาวุธได้ยังไง คุณเคยดูหนังเรื่อง Kingsman ไหมล่ะ แต่เกมนี้ไม่ใช่แบบนั้น จำง่ายๆครับ เธอมีร่มไว้กางให้คนอื่น ฉะนั้นเธอคือ support ชั้นหนึ่ง ผู้สนับสนุนชั้นดีที่คอยเติมเลือดและอยู่เบื้องหลังทีม สายที่สาม ทวน นักบู๊แนวหน้า เพราะมี เอช พี สูงที่สุดในเกม ทำให้เขาต้องกลายเป็นแท้งจำเป็นที่เน้นการเข้าโจมตีระยะใกล้ และสายหมัดถือสุรามาแบบนี้หมัดเมาชัวร์และพวกเขาก็ถือเป็นแท้งอีกตัวที่เน้นพลังโจมตีหนักและอึดทนทาน ต่อมาในสายที่ห้าคือคลุย สามารถโจมตีได้และฟื้นฟูทีมในเวลาเดียวกัน แต่จุดเด่นสำคัญก็คือความคล่องตัวและหลบหลีกไว และสายสุดท้ายก็คือพัด เป็นสายที่โจมตีได้ไกลมาก สามารถอยู่นอกวงการต่อสู้และหย่อน damage เข้ามาก็ได้ แต่ก็ระวังอย่าให้ใครเข้ามาประชิดตัว เพราะเดี๋ยวจะซวยเอา ตัวละครในแต่ละสำนักเราสามารถเลือกได้หมดนะครับ จะเล่นเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือโลลิ ยกเว้นอยู่สายเดียวครับ คือสายร่มจากสำนักทีเฮียง จะคัดเฉพาะผู้หญิงเข้ามาในสำนักเท่านั้น ทำให้ในสายนี้จะไม่มีตัวละครผู้ชายนะครับ โดยส่วนตัวผมเลือกสายคลุยแล้วกัน ชอบตีรันฟันแทง แล้วก็ช่วยคนไปพร้อมกันนะ จากนั้นเราก็เข้าสู่หน้าต่างแต่งตัวละครที่เราจะสูญเสียเวลาไปเยอะ เพราะมีให้แต่งละเอียดยิบ จะคมเข้ม น่ารัก หรือไปทางอนิเมะก็ได้ โดยเกมนี้จะให้ความสำคัญกับใบหน้าเป็นหลัก และไม่สามารถปรับสรีระร่างกายได้นะครับ จากนั้นเข้ามาด้านในก็จะมีภารกิจในเรื่องให้เราได้ติดตามกัน ย้ำครับว่าจะมีภาษาไทยให้ได้เล่นแน่นอน ความน่าติดตามค่อนข้างหายห่วง เพราะได้ต้นแบบมาจากนิยายของโกเล้ง ทำให้เรื่องราวของเกมนี้จะไม่ใช่แค่การสู้รบกัน แต่ยังได้ feel แบบกุ๊กกิ๊กโรแมนติกด้วยนะ
孔雀翎乃天下神器，如今孔雀翎虽无灵
เมื่อเราเข้ามาสู่โลกกว้างของเกมแล้ว แผนที่ในเกมถูกออกแบบขึ้นมาในรูปแบบของ Open World เต็มตัว สามารถท่องสำรวจได้เต็มที่ หากจะเปรียบความใหญ่ให้เห็นภาพก็ประมาณแผนที่ Skyrim สิบแปด แผ่นเรียงต่อกัน โดยอย่างแรกที่โดดเด่นแยงตาก็คือตัวกราฟิกนี่แหละ จนเขาสามารถนำไป port เล่นบน พี ซี จอใหญ่ได้สบาย ทำให้ความน่าสนใจของเกมนี้ก็คือระบบ Cross Platform ครับ เนื่องจากตัวเกมจะลงทั้งระบบ พี ซี และมือถือ คนที่อยู่บนทั้งสองระบบนี้จะถูกนำมาเล่นด้วยกันบนเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน ซึ่งการเดินทางมาเจอกันในโลกกว้างขนาดนี้ จะให้เดินทางไปหากันก็ลำบากเมื่อยตุ้ม หรือจะขี่ม้าก็ธรรมดา อย่าลืมครับ เราเป็นถึงจอมยุทธมีเกจิอาจารย์ ในเกมนี้เราจึงสามารถกระโดดและบินไปเลย ซึ่งผมไม่ได้หมายถึงแค่การกดกระโดดรัวๆ ให้ตัวละครไปข้างหน้าเร็วขึ้นเหมือนเกมอื่นนะ แต่มันแบบเครื่องบิน take off อะ
ผู้โดยสารลำนี้ไม่กลัวเครื่องบินตกอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมตกก็ช่าง
คือเท่สุด ตั้งแต่ได้ skill บินมาทั้งเกมนี่คือไม่เดินละ เห่อบินมันทั้งเกมอะข้ามต่อมาที่ระบบการเล่น ผมจะปูเฉพาะตัวหลักๆ ที่ผมคิดว่าโดดเด่นสำหรับเกมนี้นะ เน้นพื้นฐานครับ เน้นพื้นฐานอย่างแรกคือเดินหน้าเนี่ยกดปุ่ม W ครับ เลี้ยวซ้ายกด A แหม พื้นฐานไหมล่ะ คนดูคือนี่มาแนะนำเกมหรือสอนเล่นคอมพิวเตอร์ โอเค ผมได้เล่นมุกนี้แล้วผมฟินแล้วนะครับ เข้าเรื่องกัน สิ่งแรกที่ผมอยากพูดถึงก่อน ก็คือระบบ skill ที่แบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง สายครับ อย่างในทีแรกผมเลือกสายอาชีพขลุ่ยมานะ คนจะกังวลว่า เอ๊ะ มันจะซับไปไหม อยากจะบูบ้าง จะได้เล่นหรือเปล่า นี่แหละที่เราจะมาดูกัน ตรงไปที่หน้าเมนูและเปิดสมุดวิทยายุทธ อ่ะ ในหน้านี้จะเกี่ยวข้องกับ skill ทั้งหมด ซึ่งในทุกสายตัวละครจะมี skill ย่อยลงไป สอง รูปแบบ อย่างสายขลุ่ย รูปแบบที่หนึ่งจะเน้นการโจมตี ในขณะที่รูปแบบที่สองจะเน้นการ support และฟื้นฟู แน่นอนว่า skill ทั้งสองสายนี้เราสามารถเลือกสับเปลี่ยนได้อิสระและใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ อย่างผมก็จะคิดล่วงหน้าไปก่อน สมมุติว่าตาหน้าตั้งใจจะไปรวมทีมกับเพื่อน ผมก็อาจจะเลือกเซต skill ของสาย support ไปลุย หรือถ้าหากจะไปกดเดี่ยวตาหน้า ก็จะเลือกเซต skill สายโจมตีไปแทน โดยให้เรากดเปิดใช้งานก่อน เซต skill ทางด้านขวาของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกไว้นั่นเอง เมื่อจัดการเรื่อง skill เสร็จปุ๊บปั๊บ อีกเรื่องที่ต้องฝึกไว้ก็คือวิธีการใช้งาน skill ให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด โดยการตรงมาที่เมนูเดิม เลือกปุ่มท้าทายเป็นไอคอนคนถือกระบี่ และเลือกฝึกกระบวนท่าที่หุ่นไม้มวยครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้ เราจะเห็นหน้า skill ทางซ้ายบนเรียงกัน ไล่ตั้งแต่พื้นฐาน skill สายโจมตี และ skill สายตั้งรับ เราสามารถกดเข้าไปเพื่อซ้อมวิธีการกด combo skill เกมนี้ตีแรงตีหนักไม่สำคัญเท่าคนใช้งาน skill เป็น และคนที่กด combo skill ได้จะได้เปรียบผู้เล่นคนอื่น ฉะนั้นถ้าอยากเป็นวิทยายุทธอย่างแท้จริง ก็ต้องฝึกร่ายรำวิชาด้วยการจดจำ combo นี่แหละ ท่านี้สถานการณ์นี้กด skill ตัวไหนต่อกัน จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สารภาพกันตามตรง ปกติผมเล่นเกมแนวนี้ผมเน้นกดมั่ว อันไหน cooldown เสร็จกดเลย เราเน้นเร็วไว้ก่อน แต่สำหรับ Moonlight's Blade มีให้ฝึกและเรียนรู้กันง่ายๆเกมเนี้ยแทบจะจับมือให้กดตามแล้วนะ ส่วนเราเน้นจำครับจำอย่างเดียว จะทำให้การ action สนุก มันและตื่นเต้นขึ้นแน่นอน และอีกหนึ่งระบบพื้นฐานของเกม ที่ผมคิดว่าทำได้แตกต่างจากเกมอื่น ก็คือระบบคู่หูครับ บู๊คนเดียวมันไม่พอต้องชวนเธอมาบู๊ข้างกดเข้าไปที่ช่องเมนูเดิม และตรงเข้ามาที่ปุ่มคู่หูสีแดงเด่น เราจะเจอกับการ์ดวีรชนหลากหลายสีสันครับไล่ง่ายๆคือสีทองเทพสุด สีม่วงรองลงมา และตามด้วยสีฟ้า คู่หูที่กองอยู่ทั้งหมดในหน้านี้ เราสามารถพาพวกเขามาจัดทัพอยู่กับเราทั้งหมด สี่ ตัว แน่นอนว่าคู่หูแต่ละตัวในการ์ดแต่ละสี จะสามารถเสริมพลังการต่อสู้ให้กับตัวละครของผู้เล่นต่างกัน อย่างตัวสีทองก็อาจจะเพิ่มให้มากหน่อย สีม่วงและสีฟ้ารองลงมา ซึ่งนอกจากการ up level เรายังสามารถทำให้พวกเขาเก่งขึ้นได้ด้วย กดเข้ามาที่หัวข้อพัฒนาครับ และปุ่มสีทองตรงนี้จะใช้สำหรับอัปเกรด skill เพิ่มเติมทำให้พลังการต่อสู้ของคู่หูมากขึ้น แต่การจะอัปเกรดได้เราก็ต้องมีการ์ดครับ หากเราไปกดสุ่มการ์ดวีรชน แล้วได้ตัวละครเดิมออกมา เราสามารถนำมันมาใช้อัปเกรดตัวละครนั้นให้เก่งขึ้นได้ จากหน้านี้ และยิ่งคู่หูเราเก่งเราดี ตัวละครเราก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วย และช่วยการลุยโหมดเรือนเทโปให้สะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากเนื้อเรื่องหลัก เกมก็จะมี dungeon ให้เราได้ลุย ไปจนถึงโหมดต่างๆ เริ่มตั้งแต่การเจอกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง รุมยำกันแบบฝั่งละห้า สู้แบบ สี่สิบ คน หรือใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมแนว Free Fire ก็มีโหมด Battle Royale มาให้ทุกคนลุยเช่นกัน รวมไปถึงระบบเสริมน่ารักสำหรับสายพักผ่อน ก็ยังสามารถเดินเข้ามาชมวิวสวยๆ ตามในเมืองหรือธรรมชาติ ภายในชุดแฟชั่นแฟนตาซีเลยเหมือนคนสร้างเกมเขาจะรู้ว่าเกมของพวกเราเนี่ยโหมันสวยจริงๆ จึงแอบใส่โหมดถ่ายรูปเข้ามา ให้เราเปลี่ยนจอมยุทธเป็นนางแบบจำเป็น ให้ถ่ายรูปสวยๆ มาชื่นชม ไปจนถึงระบบสร้างบ้านที่ไม่ได้มีแค่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ธรรมดา แต่มันจริงจัง และผมชอบในความจริงจังนี้มาก อย่างกระหลุดเข้าไปเกม เราสามารถทำได้ตั้งแต่วางตำแหน่งบ้าน ออกแบบได้หมดในแทบทุกสัดส่วน และทั้งหมดทั้งมวลสำหรับคนที่อยากตามมาเล่นด้วยกัน ไม่ต้องมาเล่นไต้หวันให้ลำบากชีวิตแบบผมนะครับ สกง skill ผมแปลไม่ออกครับบอกตรง แต่ในรูปแบบภาษาไทยจาก Garena กำลังจะเปิด Open Beta เร็วๆนี้ แต่เทคนิคและระบบการเล่นเบื้องต้นที่ผมได้แนะนำให้ฟังกัน ผมก็อ้างอิงมาจากเซิร์ฟไทยนี่แหละ จึงสามารถนำไปใช้ได้แน่นอน โดยเราสามารถเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้ว วันนี้ก่อนจะหมดเพื่อรับไอเทมฟรี สำหรับคนที่ห่วงเรื่องสเปค เพราะกราฟิกสวย กลัวความจำเต็ม สามารถโหลดมาเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้เช่นกัน และเล่นด้วยกันกับเพื่อนในมือถือก็ได้ แล้วเจอกันใน Moonlight Blade วัน Open Beta ภาษาไทยครับ